สวัสดีครับ พบกับช่อง Beerทริปมนอีกแล้วนะครับ แบกเป้เที่ยวกินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้ว มีนัดกับนางเอก2คนครับ อ่ะมาดูนางเอกคนแรกก่อนครับ ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากนางเอกจำเป็นมาเรียกชื่อแล้วกันนะครับ
นางเอกตัวจริงแล้วค่ะสวัสดีเจ้า
เป็นชื่อเอี้ยงแล้วกันนะเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากคลิปนี้ไปจะเรียกเอี้ยงแล้วกันเนาะ ไม่ใช่นางเอกจำเป็นละอ่ะ
เจ้า
เราจะไปนัดเจอนางเอกอีกคนหนึ่งใครครับ
นางเอก ของช่องไอเบียนะเจ้าน้องกวางเจ้า
สองช่องเนาะ
สองช่องค่ะช่องพี่แหนมช่องค่ะ
ไปขับรถดีลง
เจ้า
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนัดกับน้องกวางไว้ว่าจะทำอาหารนะครับผม ใครที่คิดถึงน้องกวางก็เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผม
จัดให้ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เจ้า มารอแล้ว
มารับนางเอกครับผมอ้าวนางเอกหายไปไหนไม่รู้
อ๋ออยู่ข้างในเจ้า
โอเค คลิปนี้ขออนุญาต อู้เมืองแล้วกันนะครับผมภาษาบ้านเกิดแล้วกันเนาะ สักหนึ่งคลิป ไปตาม ไม่ใช่นางเอกจำเป็นแล้วสิเป็น ชื่อเอี้ยงคุณเอี้ยง อู้เมืองดีกว่าเนาะ ไหนน้องกวางไปไหน
กวางอยู่ตรงไหนเจ้ามารอ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหา น้องกวางกันนะครับ
พี่สาวน้องกวางค่ะ
อันนี้คุณกอยเด้อ
พี่กอย คุณกอย ญาติกันนะคะ
ยังอยู่
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเอี้ยงนะคะก็เป็นพี่สาวกวาง
<laughs> อีแต่อี
ค่ะ ค่ะทักทายกล้อง
<laughs> ไหนนางเอกไหนนี่เราโอ้โหไอ้ยังไงว่าโหผู้สุนบุญเนี่ยน่ะนอนรับกัน
นางเอกนางเอก นอนรอ นางเอกนอนรับรอ
โอ้
ทักทายแฟนๆหน่อย
<laughs> ได้หน่อย
เจ้า
รับรอกะเจ้า
รับรอไอเบียร์
อี
เจ้า
<laughs> ถ้าดังแล้วไปดีลืมช่องไอ้เนอะ <laughs> ดังแล้วนะวันนี้นะอ๋อ ตะกี้น้องกวางรับกำลังลุกไม้เนาะกับตาก็เลยตุ๊บหน่อยก็เลยเฮืออนุญาตใส่แว่นตาเนาะครับนี่ใส่แว่นตาละอ๋อ วันนี้ขอ
พร้อมแล้วเจ้า
อนุญาตอู้เมืองเนาะสำเนียงอาจจะ บ้านๆหน่อย <laughs> โอเคจะไปยัง
เจ้าจะไปกาดค่ะวันนี้จะไปดูอย่างมาทำกับข้าวค่ะกับน้องกวาง
อ๋อเจ้าโอเคเนาะน้อง
เจ้า
เจ้า
กวางดังแล้วไปดีลืมช่องไอ้เนาะ ตอนนี้ก็มาเดินดูของที่จะเอาไปทำกินกันวันนี้นะครับเดินดูวัตถุดิบต่างๆนะครับที่ กาดดอยสะเก็ดนะครับผม โอเคครับ พร้อมกับให้สาวนำทางนางเอกสองคนเลยครับวันนี้ เอี้ยงกับน้องกวางนะครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะลองถามสาวๆดูเขาว่าจะซื้ออะไรกันไปอันนี้จะซื้ออย่างก่อน
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเตือแต่ว่าเรามาดูวัตถุดิบก่อนว่าจะทำอะไรอย่างให้กิน
เอ อ๋ออันนี้คือ กระเทียมเนาะ
กระเทียมค่ะ
โอเค
ไม้ไปก่อนมี
น้องกวางตื่นหรือยังนี่ ตื่นแล้วเนาะ <laughs> ตะกี้ดูงงเงียเนาะเหมือนใครรับอยู่เนาะ <laughs> เหมือนไปรบกวนช่วงเวลานอนกันนี่ <laughs> ดูปลาทูกันครับ
ขวบนะ2 ขวบ
บรรยากาศตลาดดอยสะเก็ดตอนนี้ก็ ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วครับ ช่วงเวลาวันเสาร์นะครับ ขออนุญาตตัดเสียงออกนะครับเพราะว่ามีเพลงเข้านะครับผม ก็ ใช้ภาพ ดำเนินเรื่องราวแล้วกันนะครับ อันนี้มะม่วงไงนะครับ
บ้านลาด
อ๋อ
นี่ฟ้าลั่นเนาะ
ฟ้าลั่นนี่เนาะครับครับ วัตถุดิบต่อไปนะครับ มะนาว อันนี้กี่บาทเนี่ย5 บาท 5 บาทนะครับเนาะครับครับอันนี้เอาไข่
เอาไข่
ไปเยอะได้เจ้า
เอาไข่ไปชุบผักละทอด
อ๋อแม่นแม่นต้องมีไข่ด้วยเนาะ
เจ้ากินกับน้ำพริกกะปิ
แม่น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 ลืมไปเลยเนาะ ความอร่อยอยู่ที่ไข่เลยเนาะไข่ไก่เนาะ
เจ้า
ไม่ใช่ไข่เป็ดเนาะ
ฝีมือคนทำค่ะ
<laughs> ครับ วัตถุดิบต่อไปคือผักละก็หรือว่าผักชะอมนะครับ น้องกวางนี่ซื้ออย่างต่อเจ้า
อันนี้เอากุ้งแห้งไปใส่น้ำพริกกะปิ
อ๋อใส่น้ำพริกกะปิเนาะ
เจ้า
อ๋อเจ้า วันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆพานางเอกทั้งสองคนไปเป็นลูกหาบนะครับ <laughs> คงไม่ว่ากันนะ อ๋อน้องกวางหิวน้ำกันซื้ออย่างนี้
เจ้าคอแห้ง
ขอแห้งเนาะเดี๋ยวเอาตังติปีเอี้ยงกันได้เหรอ เดี๋ยวโอ้เอี้ยงหายไปไหนเนี่ย น้ำส้มนะเจ้าเนาะ <laughs> เนี่ยรับตื่นมาแกเนาะคอแห้งเนาะ
จะได้สดชื่นเจ้า
แม่น วัตถุดิบของเราวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับ อันนี้เข้าอย่างน้องกวาง
จะเอาเข้าไป หุงกินเจ้า
เอ๊ ข้าวนึ่งก็ข้าวสวย
ข้าวสวย
ข้าวสวยโอเค <laughs> ทอดมันปลากายนะครับเนาะอันนี้ขายอย่างไรครับ
ชิ้นละ2 บาท
ชิ้นละ2 บาทนะครับเนาะอ๋อทายไหมค้าครับเนาะ <laughs> ไหมค้า กาดดอยสะเก็ดนะครับ กับ นกเอี้ยงแล้วก็น้องกวางเนาะ <laughs> ใครคิดถึงสองนางเอกก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็มาซื้อไอ้ข้าวสาลีเนาะ สาวๆก็ช้อปปิ้งกันเก่งนะครับ ของโปรด คุณเอี้ยงนะ
ไอ้เบียร์เอาเปลี่ยนไปอ่านถูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขามักเนาะ
อันนี้ข้าวโพดอันนี้ข้าวสาลีเนาะ
ไอเบียร์มักไง นี่ข้าวสาลีเมือง
อันนี้ข้าวสาลีเมือง อันนี้ข้าวโพดเนาะโอเค
เออ
ครับ
เอาอย่างละถุงค่ะลุง
<laughs>
เอาไป40เนาะอย่างละถุง ลูกมีถุงเนาะ
โอเคครับ
มีถุงแซวก็
<laughs>
มี
เอาได้อ่ะ ครับครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่สาวน้องกวางแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นดีมากครับผม ทุ่งนาครับผม ก็เวลาตอนนี้ประมาณ 5:20 น.แล้วครับ ตอนนี้ก็ รอพี่สาวมาเปิดประตูบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอะไรกินกันนะครับ น้องกวาง พรีเซนต์นะครับ มีอย่างพ่อง
ตอนนี้เราก็ไปจ่ายการ์ดมาแล้ว
เจ้า
มีผักบุ้ง
ผักบุ้งเนาะ
จะมา ผัดไฟแดง เจ้ากินกับน้ำพริกกะปิ
เจ้า อ๋อ มีอย่างเจ้า
อันนี้มีแคบหมู
แค่หมูนี่เอามาใส่อย่างนะ
มากินกับน้ำพริกกะปินะเจ้า
อ๋อ มันจะได้ล้ำไหมเนาะเจ้า
เจ้า
เจ้า อะไรอย่างเจ้า
อันนี้ผักละ คนเมืองห้องผักละ
ผัก เจ้า
คนภาคกลางห้องชะอม
ชะอมเนาะ
เจ้าเอามาชุบไข่ทอด
โอเค ขาดไปได้แล้วเนาะ
เจ้า
ไอ้นี่นะ เนี่ย
เจ้า
ขาดไปได้เลยเนี่ย
นี่ก็ไข่
แหมไข่
เอามาชุบชะอมทอด
เจ้า
อันนี้ปลาทู
ปลาทู ปลาทูอย่างปลาทูเค็มก็ปลาทูมัน
ปลาทูมันเจ้า
ปลาทูมัน โชว์ได้เหรอ
ปลาทูมันตัวตุ้ยตุ้ย
ขอดู ได้ เขาพอใกล้ๆหน่อย
อ้วนขนาด
<laughs> อ้วนเนาะน่ากินเนาะ
มาทอดเจ้า
เจ้าโอเค
กินกับน้ำพริกกะปิ
แล้วก็ มีแฮมก็มันมีแล้วก็กระเทียม
กระเทียม
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งเอาใส่น้ำพริกกะปิเจ้า
เจ้า
มะนาว
แล้วก็
เจ้า
อันนี้อย่างนี่ทอดมันปลากายฮะ
ทอดมัน ปลา
ไว้กินกับแก้มค่ะ
อันนี้คุณเอี้ยงก็
อันนี้ห้องต้องไปก่อน
ฮองต้องก่อนนะครับผม
รองท้องค่ะ
ลองท้องก่อน
รอเจ้าของบ้านมาเปิดประตูค่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็ข้าวเจ้า
หุง
เอามาหุงโต๊ะ
อ๋อข้าวสวยเนาะ
เรียบร้อย
แตกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกแด้กันนะเจ้า
จะไปเก็บพริกรอ
เจ้า พริกแดภาษาไทยว่าได
พริกขี้หนู
โอเค เดี๋ยวพอดีมันมีหลายภาคดูเนาะ
เจ้า ไทยพริก เจ้า
เจ้า
ป่าเดี๋ยว
โอเค
เก็บพริกขี้หนูอร่อยดีอ่ะ
อันนี้เราก็มาพอน้องกวาง เด็ดพริกแด้นะครับ หรือว่าพริกขี้หนูนะครับ
แต่ มันค่ะจะแรงหน่อย
อ๋อ
และเหี่ยว
หน้าแรง
<laughs> หน้าแรงเนาะ
จะแรง
เจ้า
น้อยหน่อยมีอยู่เจ้าเนี่ย
เจ้า อันนี้ก็มาเก็บพริกแด้กับบรรยากาศแมลงบ้านๆเนาะบ้านดอยสะเก็ด
เอาเพื่อ เอาเล่นไป
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นทุ่งนางามขนาดเนาะ งามงาม คนก็งามงาม <laughs> ขออนุญาตแซวน้องกวางเนอะ เปื้อนๆเนอะ บ่ว่ากันเนอะ
ได้4 เมตรอยู่ยังมาพอเตื้อ
ไหนได้4 เม็ดยังเนาะ
เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า อ่ะ วันนี้ก็มี2นางเอกนะครับ คุณเอี้ยงแล้วก็น้องกวางครับ มาถ่ายคุณเอี้ยงด้วย อ่ะ เอี้ยงเจ้า อ๋อ
พี่สาวน้องกวางค่ะ
พี่สาวน้องกวางนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับดอยสะเก็ดครับ
สวยไหมคะ
สวยครับสวย คราวนี้เราจะไม่เรียกนางเอกจำเป็นนะเราจะเรียกว่าคุณเอี้ยงแล้วกันเนาะครับ
เอี้ย
แล้วน้องกวางไปดูน้องกวางเก็บพริกก่อนลืมไปแล้วครับอ่ะขอโทษทีขอโทษทีอ่ะ
แสดงว่าต้นนี้ได้น้ำนักอยู่
ไหนเจ้าต้นนี้ยังไงละเจ้าอ่ะ
นี่ได้น้ำนักอยู่
อ๋อ
แกนใหญ่
อันนี้มันอวบอิ่มเนาะ
<laughs> อันนี้อัวอันตะกี้แห้งไปหน่อย
เอิม ตะกี้แห้งไปหน่อยเจ้าอันนี้ขอดูใกล้ๆหน่อยอ๋อ
โอ้
โอ้อวบอิ่ม
คนละพัน
ใหญ่เนาะ
ได้เลย
หรือเปล่า
อยากเทียบ
เจ้า
ชี้ฟ้ากันอะ
ซึ่งแง่ซึ่งแต้มจ้ะ
แฮมพันหนึ่งนะ
เจ้า
ดูนี่
เออเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันพันเดียวกัน
นี่เอาเยอะ
เจ้าเจ้าเจ้า หลังจากที่กินน้ำส้มไปโซ่จะจืดขึ้นเนาะ <laughs> ตะกี้นี่ตาเมื่อยเหมือนใครรับขนาดอะตาตบไปวะ <laughs> ตายิ่งได้ยิ่งน้อยนะแล้วก็ตบไปติ๊กๆอ่ะ <laughs> หลังๆมาเริ่มแซวนางเอกนะ นางเอกดังแล้วขอแซวหน่อยเนอะ ครับ
ยังเตื้อ
<laughs> ครับอันนี้ก็ดูน้องกวางเก็บพริกขี้หนูนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำกิน น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกกะปิครับ อันนี้คืออะไรครับ
มะเขืออะไรนะกวาง
ยาวสองสอง
มะเขือยายจะไปทำอะไรครับ
ทอดใส่ ไข่ค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิ
อ๋อไปกินกับน้ำพริกกะปิอ๋อ
เจ้าไอ้บอกเคยกินกะ
กินเคยกินแต่ทำ
เออไอเบียร์ชอบกินมาใจโอเค
โอเค
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
มะเขือม้ามะเขือยาว
มะเขือม้ากับกวางนี่คือมันอย่ามาแห้งไงเจ้า
อันนี้มันใกล้จะเหี่ยวใกล้จะแห้งแล้วเจ้า
<laughs> อ๋อมันแห้งแล้วเหรอ
แต่กินได้อยู่
เจ้ากินได้อยู่
เอาไงอยู่
เอาไปใส่ไหนใส่น้ำพริกกะปิเนี่ย
เจ้าใส่น้ำพริกกะปิ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
กับผัดผักบุ้ง
เจ้า ถึงแม้ว่าพริกจะเหี่ยวแต่คนก็ยังสดใสเนาะ
ยังไม่เหี่ยวตึง
<laughs> เจ้าเจ้า โอ้ยหลังๆมานี่แซวนางเอกนักไปหน่อยเนอะ ครับเดี๋ยวสกกรรมแถวกับไปเข้าครัวดีกว่าเนาะ
เจ้า
เจ้าเจ้า ตอนนี้คุณเอี้ยงก็ล้างผักบุ้งอยู่นะครับ
บุ้งเจ้า
เจ้า
ล้างผักก่อนนะคะ
ครับล้างผักก่อนนะอันนี้คือห้องครัวของพี่สาวน้องกวางนะครับ
เจ้า
เจ้า น้องกวางก็เป็นลูกมือเนาะ
เจ้า
นี่
รอเสียบปลั๊กอยู่นะคะ
จะกินน้ำมาได้
เจ้า อ๋อจะกินน้ำมาได้โอเคโอเค
ในบอลมาช่วยเบี้ยทำอาหาร
จะกินน้ำ
จะไม่กี่บอ
ก็มาดูสาวๆล้างผักกันก่อนนะครับ
เอานะ
แยกกันออกครับระหว่างคุณเอี้ยงกับน้องกวางนี่แยกออกไหมอ๋อหันมาแล้ว <laughs> สาวว่าจะไม่ให้หันมานะให้เห็นแต่ข้างหลัง หันมาทำไมเนี่ย
ก็ได้ยินชื่อก็เลย
<laughs> โอเค น้องเอี้ยงก็จะ
ตำ
ตำน้ำพริกแล้วครับ
พริกกะปิแล้วเจ้า
นี่ใส่
กระเทียมกับพริกก่อน ระวังสะเด็นเข้าตานะเจ้า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
น้องกวางก็จะเตรียมผักละทอดใส่ไข่
เจ้า
แล้วก็ มือวางอันดับหนึ่ง
ครับ ว่าดับหนึ่งอย่าง
ลูกมือ
อ๋อลงมือ
มืออันดับหนึ่ง
โอเค เสน่ห์ไปจวักนะครับ
ค่ะ
ก็อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การตำน้ำพริกนะครับ
เสียงดังฟังชัดลำแน่นอน
ใช่ <laughs> นี่ก็การ
หั่น
หั่นผักละนะครับ
เจ้าซอยผักละ
ครับ ใส่อย่างนะ
กะปิหวาน
ใส่กะปิหวานเข้าไป
น้ำตาล นิดนึง
อ่ะ
เดี๋ยวกวางซอยผักละหมดกันบอกเดี๋ยวกวางตัดน้องเนาะ
น้ำตาลเนาะ
ซอยผักละจะ
ตาลนิดนึง
มีน้ำพริกกะปิแล้วมีอย่างของวันนี้
พริกกะปิ
แล้วก็ผักทอดทั้งหลาย
ผักทอด
ครับ
ชะอมทอด แล้วก็ มะเขือทอดผักบุ้งไฟแดง
อ๋อหลายเมนูเนาะ
หลายเมนูค่ะ
เมนูเพื่อสุขภาพครับวันนี้
ค่ะ รอมะนาวสักครู่
นี่
มะนาว
ฝีมือน้องกวาง
ตำกุ้งด้วยนะ
หั่นมะนาวนะครับนี่
ผักละตีเต็มเลย
<laughs>
เดี๋ยวให้เอี้ย
เราจะตำกุ้งด้วยนะคะ ให้ความนัวค่ะ
อร่อยไม่อร่อยคือตรงนี้นะครับ
เพื่อความนัวค่ะ
นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ใส่กุ้งเข้าไปนะครับ
ใส่กุ้งด้วยนะคะ จะได้แบบเข้มข้น
ครับ คราวนี้ก็หั่นไป
ลูก
มือหั่น
มือหั่น
ครับ น้องกวางบีบมะนาวใส่ครับ
ของโปรดคุณแน่นะคะมะนาว ให้เดี๋ยวจะเก็บเปลือกไปฝากพี่แน่นะคะ
<laughs> ได้ยินไหม
เปลือกมะนาวจากน้องกวางค่ะ
<laughs> นะมีแซวผ่านคลิปด้วยนะครับ
เปลือกมะนาวจากน้องกวางนะคะ
โอเคบีบมะนาวใส่
เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ
ไปทำต่อไป
ไปถึงนี่ เน่า
บูดพอดี
<laughs> อะไรเจ้า อ๋อนี่
มีสาวน้อยมาช่วย
ตอกไข่ใส่ผักล้านะครับเนาะ
เปลือก เจ้า
เจ้า
เจ้า แล้วก็ใส่กี่ฟองเจ้าน้องกวาง
ต้องระวังเปลือก อันนี้สัก2 ฟองก่อนน่าจะพอแล้วเจ้า
สองฟองเนาะเจ้า ล่ำมาล่ำก็อยู่ที่การตอกไข่นะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เจ้าเดี๋ยวจะ
<laughs>
ให้ใบบัว
ใบบัวช่วยเนาะอันนี้น้องใบบัวนะเจ้าอ่ะ
โกนให้ก่อนนะเจ้า
น้องใบบัวจะเป็นลูกมือน้องกวางกำ
โกน กำหนึ่งข้าง นี่
นี่ <laughs>
ซีอิ๊วขาวนิดนึง
เด้อใบบัวเก่งเนาะ
สองแกนเนาะแกนสามเอาสามเนาะหนึ่งแกน
สอง เอาหนึ่งแกนเจ้า
หนึ่งแกน
เจ้า
เสร็จแล้วค่ะพริกกะปิ
อันนี้คือน้ำพริกกะปิกุ้งแห้ง
เจ้า
น่าทานนะน่าทานนะ
ค่ะค่ะรับรองความอร่อย
ครับ บายนกเอี้ยงนะครับ แล้วก็สาวน้อย
ไอ้บัวไอ้บัว
ใบบัวน้องใบบัวนะครับนี่
<laughs> นางเอกอะ
อนาคตนี้เป็นนางเอกได้เลย
อนาคต
<laughs> แต่หลายปีอยู่ <laughs> ตอนนี้ขอยืมน้องกวางก่อน <laughs> ขอยืมตัวน้องกวางเป็นนางเอกช่องก่อน ครับ
โอเค
มะเขือยาว
เจ้า
จะจุบไข่ จุบไข่แล้วจะเอาทอดกับน้ำพริกเจ้า
เจ้าอ๋อ
เอามาได้ซื้อคนนอกไว้
วันนี้ก็ขอ น้องกวางต่อไข่ให้แล้วกันเนาะ
ไปเขาจ่ายก็ดีกว่า
อืม
กับไข่ได้แตก
เจ้า อันนี้จะใส่ประมาณกี่แกนเจ้า
<laughs> แตก
มาได้ซื้อ
อันนี้น่าจะเห็นแก่นน่าจะจับเจ้า
น่าจะจับเนาะ
เจ้า
โอเค
ไหนเลย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องกวางใส่แกนแล้วกัน
หนึ่งฟอง
อ่ะ
ตั้งอันคนเมืองเป็นห้องไข่เป็นแก่น
ครับ
อุบัติเหตุแก้
คนเมืองห้องเป็นแกนแล้วก็คนไทยห้องเป็นฟองเนาะ
<laughs> หนึ่งฟอง
เจ้า
แล้วก็ขอยืมซ่อมกำ
อ่ะ
อาจจะไปกัน
นี่ข้างหน้ายิ้มกันเนาะเป็นหน้าแหละ
เป็นหน้า
เป็นหน้ากวางละ
นี่เป็นลูกพี่
<laughs>
ลูกของพี่
น้องใบบุญนะครับเป็น
ใบบัว
ลูกอ๋อใบบัวนะครับเป็นลูกของพี่สาวน้องกวางนะครับ
<laughs> ใบบัว
นี่ ดูเสน่ห์ปลายจวักของน้องกวางครับ <laughs>
ปรุงรสนิดหน่อย
เจ้า ถ่ายหน้าน้องกวางหน่อยนึง อร่อยไหมเราก็อยู่ที่การปรุงนะครับนี่ใส่น้ำปลาเข้าไป
อู้ละเก่งเลย <laughs> ใส่ไม่ได้บอกเดี๋ยวเกม
<laughs> มาเกมล็อกน้องไอ้ว่าหวานละ
<laughs>
มาใส่น้ำตาลกับหวานนะ <laughs> อ่ะ ตัดกันไปเป็นช็อตๆนะครับ อ่ะ น้องกวางทอดผักละเนาะโอ้น้ำมัน <laughs> โอ้โหยี่ได้ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่เคลียร์ไฟหน่อย
ยี่ได้อยู่เนาะ โอเคโอเค ก็หวังว่ามันน่าจะไหม้เนาะ
บ่เจ้าบ่
โอ้ยหอมมานานเลยอ่ะ ต้องลงแล้วอ่ะ อ่ะนี่คือผักละทอดนะครับ หอม แน่นอนน้องถนัดอยู่เนาะ
เจ้าแต่มันมาเหมือน
มันมาเหมือนแบบเป็นตะหลิวเป็นแบบเนาะ
ฮะ เจ้า
เจ้าอันนี้ใช้ความสามารถได้เนาะ ต้องใช้ฝีมือหน่อย
ได้แต่ว่า
ปิ้นได้ก็ <laughs> ปิ้นได้กันนะ
จะเป็นแผ่นก็
<laughs> ก็นะเดี๋ยวอ๋อนี่มันมีวิธีเอาจ้อน แน่ปิ้นได้ละ
นี่เป็นแผ่นอยู่
เป็นแผ่นอยู่
นี่
โอ้ถ่ายไปรุ่นไปเนี่ย
ต้องไฟ แห้งหน่อยได้ไรน้ำมัน
อ่ะ ครับเอาไฟแห้งมันน้อยกะ โอเค
แม่ครัวใหญ่มา
<laughs> แม่ครัวใหญ่มากำกับละ
แม่ครัวใหญ่มา
แม่ครัวใหญ่เอียงนะครับ มากำกับน้องกวางเนาะ เพื่อที่จะให้อนาคตน้องกวางได้ทำ
ได้เป็นแม่ครัว
ได้เป็นแม่ครัวตัวจริงเนาะ ตอนนี้ก็เป็น
ตั้งแต่มาทำคลิปนี้กองเริ่มจะเยอะจางละ <laughs> จากที่บัลลัมเยะมาก่อน
<laughs> เจ้า ดีแล้วเพื่ออนาคตเนาะจะได้ชิมฝีมือน้องกวางบ่อยๆแม่น
จะเป็นแม่บ้าน
<laughs> วันนี้ขอเข้ากล้องหน่อยครับโอ้หน้ามันมาก <laughs> บรรยากาศในห้องครัวนะครับ
หอมมากเลยค่ะ
โอ้หน้ามัน แล้วก็นางเอกของผมครับสองคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นข้างหลังก็ได้ครับ
ว้าว
<laughs> แล้วกวางชูนิ้วหน่อย
กำลังรุ่นไฟอยู่เดี๋ยวไฟไหม้
มีใครไหมเนาะโอเค อ่ะอันนี้นกเอี้ยง
ค่ะ
นกเอี้ยงดูกล้องหน่อยแล้ว โอเค ผักบุ้งไฟแดงเนาะ
ค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง
เจ้า นี่คือโฉมหน้าของผักชะอมทอดกับไข่นะครับ
ไข่ค่ะ
ผักละทอด
ผักละทอด
ผักละทอดใส่ไข่
น่ากินมากครับ
กินกับน้ำพริกกะปิ
บายมาดามเอี้ยงนะครับ
เจ้า
แล้วก็ นางเอกของผมครับ น้องกวางครับนี่นางเอกสองช่องนะ
ต่อไปก็ทอด
น้ำมัน
อะไร
ทอดแล้วครับ
อีกแล้วค่ะ
ทอด
มะเขือ
มะเขือยาว
มะเขือยาว โอเค
แห้งก็น้องเอาไฟอ่อนแล้วก็ได้มะเขือ
ครับตามนี้นะ อ่ะ สักหนึ่งชิ้นแล้วกันเนาะ
จ้างเหรอ
วิธีการทอดครับอ่ะ โอเคอันนี้ต้องใช้ไฟแรงไหมครับ
เอาปอห่อนนะเจ้า
เอา เอาปลาห้อนนะเอาอุ้มลืมไปวันนี้เราจะอุ้มเมือง
เอามือเอามือ
อันนี้ใช้ไฟหมอกมาให้พอดีเนาะเจ้าโอเค
เจ้า
อ่ะ
กวางจัดการ
ให้น้องกวาง
อันนี้ก็ต้องเป็นแผ่นนะคะก็เป็น
เป็นแผ่นนะเนาะแล้วก็เป็นอันก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
อันดีกว่า
อ่ะ
เออเป็นอันก็ได้นี่
มาดามเอียงบอกว่า กำกับน้องกวางให้เป็นแผ่นให้ทอดให้เป็นแผ่นให้ได้
ก็เป็นอันดีกว่า
<laughs> เป็นอันก็ได้เป็นแผ่นก็ได้เนาะกินได้หมดเนาะ คนงามเป็นทอดได้กินได้หมดครับ
ไอ้นี่ดีเออกินยังไง
<laughs> อ่ะ ครับ อันนี้ตำน้ำพริกของรอบเพราะว่าจะเอาไปใส่ใน ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ
ส้มน้ำมันเจ้า ผักบุ้งไฟแดง
มีกระเทียมพริก
ใส่เยอะๆค่ะอร่อย
แดงเนาะก็คือพริกขี้หนูเนาะครับ
ค่ะ เจ้า
ก็นี่ห้องว่ามาดามเอียงแหละเนาะ <laughs> มาดามเอียงแล้วกันโอเคครับ
มาดามเอี้ยแบบพึ่งค่ะ
เปิงกามาดามเอียงเนี่ย
คือมันอย่างมาดามดักขวาง
เขาก็ทอดมะเขือยาวเสร็จแล้วนะครับผม บายน้องกวางคนงามครับแน่
เกือบจะเกรียมแต่ยังมาเกียมเตื้อ
เชฟกระทะหรู
<laughs> ปะเกียมตะเนาะ
หมอกลำเจ้าหมอกลำ
หมอกเมาะเนาะหมอกลำ
เจ้า
เจ้า ต่อไปเขาก็จะมา
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วครับ
กินอะไรยังคะ
นี่ขอดูหน้าตานะครับมีมะเขือยาวทอด ผักละทอดนะครับแล้วก็ น้ำพริกกะปิกุ้งแห้งเนาะเหมาะครับ รอให้เมนูเสร็จรอให้เมนูเสร็จแล้วก็เอามากินกันเนอะ นี่คืออย่างครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
อ๋อเจ้า วันนี้มีหลายเมนู
ต้องใส่กระเทียมเยอะๆนะคะถึงจะอร่อย
ครับ
มาล่ะ เอาละ
โอ้โหโอ้โห
แต่ไฟไม่แดงค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ แค่ได้ยินเสียงแค่นี้ก็ คงจะอร่อยแน่นอนครับ
รสกิน
เนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดงเห็นเมนูหนึ่งครับ เนาะมาดามเอียงเนาะ
เอามาเอาอ่ะ
<laughs> มือห้องมาดามเอียงห้องอย่างนี้นกเอียงเลยเนาะ
นกเอี้ยง
ห้องนกเอียงเลยกันนะ นกเอี้ยงนะครับ
กวาง
บ่ได้มาเลี้ยงควายเท่าเนอะ
ซอสค่ะ ทุกวันนี้ก็เลี้ยงควายเท่าอยู่ค่ะ
<laughs> ฮัน <laughs> ชื่อนกเอียงเลยกันเนาะ
หนึ่งคน กวางซอสหอยก่อนก่อนค่ะ
ซอสหอยวะ
นี่ก็
นี่
ไม่ละ
โอเค
โอ้วันนี้มีสาวสองคนแยกกินให้กิน
ต้องใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวก็พอแล้วค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูแฮมกัมนอ
พอแล้วเจ้า
ตอนนี้สว่าเริ่มยอบแล้วเนาะ
เนี่ย
ยอบก็คือยุบเนาะ
เยียบ
ยอบแยบแต่ภาษาเมืองวรกรรมเนาะเพราะวันนี้ภาษาเมืองว่าหลายกรรมกันวันนี้เขาสว่าจะอู้เมืองเกือบทั้งคลิปเลย
ถ้าซูเขาก็จะโปดแล้วค่ะโปดนี่คือ
ปลดระวัง
ปลดระวาง
ปวดระวังเนาะ
แม่นหรอกวะ
ปลดออก
ปลดออกก็คือยกออกเสร็จแล้วค่ะใส่จานได้
เจ้าอันนี้คือหน้าตาใกล้จะ
ไม่ได้ชิมเลยค่ะแต่รับหน้าอร่อย
คิดว่าน่าจะ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้งานละอ่ะน่าจะสุกละลำก่อนอ่ะชิมกำหนึ่งอะลำก่อน ลำก่อนเจ้า
สุดยอดค่ะ
ยี่ แต่โม่นะสุดยอดไปก่อนเนาะ <laughs> เชฟหน้าตาผักบุ้งไฟแดงครับแต่ไม่มีไฟนะ
สุดยอดค่ะ แล้วเจ้าผักบุ้งไฟแดงค่ะ
อ่ะ เจ้าบายนกเอี้ยงนะเจ้าอ่ะ
บายนกเอี้ยงค่ะ
เจ้านกเอี้ยง
เลี้ยงควายเท่าค่ะ
มาเลี้ยงการกินข้าว
อย่าต่อนะคะ
เบียร์จะกินข้าว
นกเอี้ยงหัวโต
<laughs> เผากันเองนะครับเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ก็ทำกับข้าวกินเสร็จแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวทอดปลาทู
นางเอกคุณเอี้ยงนกเอี้ยงทอดปลาทูครับ
ค่ะ
เหมือนกัปตันอเมริกาแล้วครับเนี่ยโหกลัวน้ำมัน
เอาละค่ะเกาะกำบัง
เสด็จน้ำมันสะเด็นใส่
เดี๋ยวเสียโฉม
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โห
โดย
เนี่ย บรรยากาศห้องครัวนะครับอ่ะ
อีกตัวนึงก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวก็
อีกตลบอบอวน
กินข้าวเสร็จก็น่าจะปิดคลิปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> อ่ะนกเอี้ยงกินข้าวห้อง
เจ้า
เอานกเอี้ยงกินกำหนึ่ง
พี่กะปิเจ้า
น้ำพริกกะปิหนึ่งคำเนาะลำบะลำบอกคนดูตัวเอง
ลำมาลำก็ต้องบอกว่าลำค่ะเพราะว่าทำเอง
อ่ะเดี๋ยว ไปได้ของเจ้า
ก็ต้องบอกว่าลำเจ้า
<laughs> โอเคครับ
ดีค่ะ
มะเขือนี่หวานหวาน
นี่มะเขือปลูกเองนะเจ้าหลังบ้าน
โอเค
ทางบ้านพี่กอย
เจ้าหลังบ้านพี่กอย
หวาน
หวานเจ้า
โอเคครับผม
โอเคค่ะกินกิน
กินครับ บรรยากาศ
กระเทียมหน่อยอ่ะ
เย็นนี้นะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6:40 น.แล้วครับ ก็กินข้าวกับสาวๆครับวันนี้ผมก็ห้อมล้อมกับสาวๆมาเลยครับ
สาวน้อยสาวใหญ่
คุณเอี้ยงน้องกวาง แล้วก็
ใบบัว
น้องใบบัว
ใบบัวค่ะ
เป็นหลาน
<laughs> แล้วก็น้องใบบุญ
น้องใบบุญ
แล้วก็พี่สาวน้องกวางคุณ
ค่ะ
กอยนะครับเนี่ยก็
กอยค่ะ
ผมก็เป็นผู้ชายคนเดียวแล้วครับท่ามกลางสาวๆก็เดี๋ยวจะมากินข้าวกันนะครับ
สาวลุมล้อม สาวลุมล้อม
<laughs> สาวๆลุมล้อมเนาะ
ค่ะคุณเบียร์หน่อยสิคะชิมคุณเบียร์ชิมให้ดูหน่อย
โอเค ขอชิมหนึ่งคำนะขอเป็นพิธีนะครับอันไหนถ้วยผม
นี่ค่ะอาหารของเราวันนี้
น้ำพริกกะปิ
ก็จะชิมน้ำพริกกะปิบาย นกเอี้ยงนะครับผมอันนี้กุ้งแห้งนะนี่
ต้องบอกอร่อยนะคะ
คำหนึ่งคำนะครับ
ใช้ได้ไหมคะ
หอมกะปิแล้วก็ เครื่องเคียงที่ตำกินนี่อร่อยครับ ก็ขอ อีกหนึ่งคำอะไรดีอันนี้กัน มะเขือยาวทอดไข่
ทอดมะเขือทอดชุบไข่
ชุบไข่แล้วก็ หนึ่งคำนะครับดูใกล้ๆ อร่อยครับ นัว เยี่ยม
ชะอมชะอม
แล้ว
ทานให้ครบกา
ได้ เดี๋ยว ชะอมหนึ่งอันนะครับ จิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ หนึ่งคำนะครับ
ใช้ได้ก่อน
หอม
ค่ะ
หอมอร่อย
ผักบุ้งผักบุ้ง
กินด้วยกันครับ
ผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้ง เมนูหลายอย่างค่ะวันนี้
ทุกอย่าง
เอาวันนี้โดน
ต้องชิมให้ครบค่ะ
คำเล็กๆครับ
และต้องบอกว่าลำตัว โอเคไหมคะ
หอม
ค่ะ
ปลาทูปลาทู
ครบรส
ค่ะน้องกวางชิมไหมคะน้องกวางกินให้ดูหน่อย
ไม่เป็นไร <laughs> มาดูไม่ต้องอะไรมา
น้องกวางจะกินผักล้า
กินอะไรก่อน
กินผักล้ากับน้ำพริก
เจ้าเอาส้มกับเจ้า
เอาอะไรเจ้าเอาใส่
เลยเจ้าอ่ะกินด้วยกันแล้ว
ชิมค่ะน้องกวางชิมค่ะ
ดูสาวกินข้าว ขอรสชาติด้วยครับ
อร่อยไหมคะ ลำก่อน
ลอง
ลำแต่เหนือหัวใจลำเล่นๆนะ
พริกเยอะนี่สุดยอดเลย
อันแหละ ใครมาเจียงใหม่มาจิ้มได้นะเจ้า
เอา จ้ะ <laughs> โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเบียร์ที่
ขอบคุณค่ะ โอ้คุณเบียร์มีลูกแล้วค่ะ
ความสุข
สาวๆลุมล้อม
แบกเป้เที่ยวกินความสุขอยู่รอบตัวเราครับ
สาวๆรุมล้อมค่ะ
โอเคโอ
<laughs>
<laughs> เจอกันครับ
ค่ะ